ยินดีต้อนรับสู่การรีวิวในวันนี้ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Isuzu Erga Bus ที่ได้รับความนิยม ทั้งในการขนส่งภายในเมือง และการเดินทางระยะไกล ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของความน่าเชื่อถือประสิทธิภาพ และความสะดวกสบาย Isuzu ก็เป็นตัวเลือกที่หลากหลายทั้งสำหรับผู้ประกอบการขนส่ง และผู้โดยสารมาดูกันว่าทำไมบัสคันนี้ถึงเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม Isuzu Erga มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง และสามารถให้ประสิทธิภาพที่ดีทั้งในเส้นทางในเมือง และระหว่างเมืองไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในถนนที่คับแคบในเมือง หรือการวิ่งบนทางหลวงก็ถูกออกแบบมาให้สามารถรับมือกับสภาพการขับขี่ที่หลากหลายได้อย่างง่ายได้เครื่องยนต์ของบัสคันนี้ออกแบบมาเพื่อความประหยัดโดยให้สมดุลระหว่างพลังงานและการประหยัดน้ำมันทำให้มันเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการลดต้นทุน การดำเนินงานโดยไม่ลดประสิทธิภาพ ในด้านการออกแบบ Isuzu กระโดดเด่น ด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัย และเพรียวบางบัสคันนี้ ไม่เพียงแต่สวยงามแต่ยังออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายอีกด้วยภายในห้องโดยสารมีพื้นที่กว้างขวางช่องทางเดินสะดวก และที่นั่งที่ออกแบบให้รองรับการนั่งได้ดีในระหว่างการเดินทางระยะยาวไม่ว่าคุณจะเดินทางระยะสั้นหรือยาวความสะดวกสบายของที่นั่งจะช่วยให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายตลอดการเดินทางนอกจากนี้ยังมีระบบแอร์และเครื่องทำความร้อนที่ยอดเยี่ยม ซึ่งช่วยให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายในทุกสภาพอากาศ ความปลอดภัยเป็นสิ่งที่อีซูซุให้ความสำคัญเสมอ และเออก็ไม่ทำให้ผิดหวังบัสคันนี้ มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยขั้นสูงเช่นระบบควบคุมความเสถียรระบบเบรกป้องกันล้อล็อก และเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ช่วยให้มั่นใจในการขับขี่แม้ ในสภาพการขับขี่ที่ท้าทายการออกแบบห้องโดยสารยังช่วยให้คนขับมองเห็นได้ดีทำให้สามารถขับขี่ได้ง่ายในเส้นทางแคบๆหรือในพื้นที่ที่มีรถเยอะ จุดเด่นอีกหนึ่งของ Isuzu ก็คือความประหยัดน้ำมันบัสคันนี้ ได้รับการออกแบบ ให้ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยให้ผู้ประกอบการประหยัดต้นทุนการดำเนินงานแต่ยังช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เนื่องจากมีการปล่อยก๊าซที่ต่ำทำให้มันเป็นตัวเลือกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเหมาะสำหรับการขนส่งในเมือง และพื้นที่ชานเมือง